วันนี้นุ่นจะพาทุกคนมาเติมพลังสุขภาพดีในยามเช้า ด้วยการยืดเหยียด สิบ นาที มาเริ่มกันเลยค่ะ ตลอดการเคลื่อนไหว เกร็งหน้าท้องเบาๆ และหายใจอย่างสบาย ท่าที่หนึ่ง นั่งขัดสมาธิสบายๆ ก้มตัวลงเล็กน้อย ประสานมือและวางบนศีรษะ ยังคงเกร็งหน้าท้องเบาๆ และหายใจอย่างสบายตลอดท่า หลังจากนั้นยกลำตัวขึ้น เปิดไหล่และอกให้กว้าง โดยมือยังประสานอยู่ที่ศีรษะ สาม วางศีรษะให้นิ่ง ใช้แรงดันระหว่างมือกับท้ายทอยต้านกันไว้ ค้างไว้ท่านี้ สี่ รักษาแรงต้านนั้น หมุนลำตัวไปทางขวาให้มากที่สุด และทำแบบเดียวกัน หมุนไปทางซ้าย หก ท่าขัดสมาธิ เหยียดขาขวาตรง บิดลำตัวให้สะดือหันไปทางเท้าขวาให้มากที่สุด เจ็ด วางมือทั้งสองบนเข่าขวา ก้มตัวลงสบายๆ เลื่อนมือไปด้านหน้าเล็กน้อย และเปิดอกให้กว้าง วางมือขวาบนพื้น แล้วหมุนลำตัวไปด้านหลังขวาให้มากขึ้น หลังจากนั้นทำอีกข้างเหมือนกัน สิบ เหยียดขาซ้ายตรง บิดลำตัวให้สะดือหันไปทางเท้าซ้าย สิบเอ็ด วางมือบนเข่าซ้าย ก้มตัวลง สิบสอง เลื่อนมือไปด้านหน้า แล้วเปิดอกให้มากขึ้น สิบสาม วางมือซ้ายบนพื้น หมุนลำตัวไปด้านหลังซ้ายเพิ่มมากขึ้น นำขาทั้งสองข้างมาชิดกัน พยายามยกลำตัวขึ้นให้ด้านข้างลำตัวเป็นเส้นตรง พยายามยกช่วงสะโพกให้ตั้งขึ้น รักษาแรงบีบขาไว้ แล้วค่อยๆเอนตัวลง เหยียดแขนไปด้านหน้า โฟกัสที่การตั้งลำตัวให้ตรงมากขึ้น งอเข่าแล้วยกลำตัวขึ้น แม้ลำตัวจะเอนไปด้านหลัง ให้โฟกัสที่แรงยกจากลำตัว รักษาแรงดันลำตัวไปด้านหน้า หมุนเปิดอกไปทางขวา ให้อกขวาหันไปทางด้านข้างชัดเจน กลับมาตรงกลาง แล้วหมุนไปทางซ้าย ให้อกซ้ายหันไปทางด้านข้าง ยี่สิบ ประสานมือ จับฝ่าเท้าขวา เปิดอกให้กว้าง ยี่สิบเอ็ด จับข้อเท้าขวา แล้วเปิดอกอีกครั้ง ยี่สิบสอง มือซ้ายจับข้อเท้าไว้ เหยียดแขนขวาไปด้านหลัง หมุนลำตัวไปทางขวา ทำอีกข้างเหมือนกันค่ะ ยี่สิบสาม ประสานมือจับฝ่าเท้าซ้าย เปิดอก ยี่สิบสี่ จับข้อเท้าซ้าย เปิดอกอีกครั้ง ยี่สิบห้า มือขวาจับน่องไว้ เหยียดแขนซ้ายไปด้านหลัง หมุนลำตัวไปทางซ้าย ยี่สิบหก กอดเข่าทั้งสอง ดึงต้นขาให้ชิดหน้าท้องมากที่สุด ยี่สิบเจ็ด จับข้อเท้าแล้วกลิ้งหลังเบาๆ ยี่สิบแปด ท่าสุดท้าย นั่งขัดสมาธิ ประสานมือ เหยียดแขนขึ้นฟ้า บิดขี้เกียจยาวๆ ยี่สิบเก้า ผ่อนแรงทั้งตัว ก้มตัวลง วางมือบนศีรษะ กลับสู่ท่าเริ่มต้น วันนี้คุณเก่งมาก ขอให้วันนี้ของคุณสดใสและเต็มไปด้วยพลังงานดีๆ